Rock bottom นี่มันเป็นเพลงแบบเขาเรียกว่าเป็นเพลงของแบบ riff ในตำนานเลยนะเดี๋ยวว่ามือมันจะมีช่วงหนึ่งครับช่วงว่าผมหัดเล่นกีตาร์เด็กๆเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบทุกคนต้องเล่นเลยนะ
ใช่ ใช่
แบบมันยาก
น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นมัน riff ของ Rock bottom มันเป็น riff ที่แบบฟังแล้วมันรู้เลยแม่งเป็น Rock bottom อ่ะ
ใช่แล้วและเพลงนี้คือเขาเล่น
เออ
riff เนี้ยทั้งเพลงเลย
อ่ะ
ร้องก็เล่นท่อนเข้าท่อนร้องก็เล่น riff นี้แล้ว
Music Arms.
Seventeen and nature's queen. You know what I mean. twenty-one alone, one you can see the numbers run. And now you look so peaceful, lying there asleep, with the wings of God up above you for the spirits meet. Rock bottom, rock bottom, rock bottom. Rock bottom, rock bottom, rock bottom.
Music Arms.
สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับวายวอจ้ากับผมเจแล้วก็
แบ็คครับ
ครับผม
อืม
พี่แบ๊ก
ครับ
Whywhat อีกแล้ว
ไววอดอีกแล้วแต่วันนี้ไม่ไววอดนะ
วันนี้โอ้ยวันนี้ของดีมีมามาเอาของดี
<laughs> โอเค วันนี้เรามาเจาะ riff ครับ riff เพลง Rock Bottom นะครับ
อ่า
ของ ยูเอฟ โอ ครับผม
เออ ยู เอฟ โอ ที่ผมก็ชอบมากๆเป็นวงนึงที่ชอบมากๆครับเพราะผมชอบเอเลี่ยนไม่ใช่
อืมเนี่ยนะ
เอ้ยบ้าไอ้นั่นไอ้นั่นดัฟฟี่แนนซี่แล้วเอ้ย
อ๋อ อ๋อ โอเค
มันมันจะแก่เกินนะพี่
วันนี้แก่กว่านั้นอีกนะ
อ่ะ Rock bottom ยังไง
Rock Bottom นี่มันเป็นเพลงแบบเขาเรียกว่าเป็นเพลงของแบบ riff ในตำนานเลยนะเดี๋ยวว่ามือมันจะมีช่วงหนึ่งครับช่วงว่าผมหัดเล่นกีตาร์เด็กๆเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบทุกคนต้องเล่นเลยนะ
ใช่ ใช่
แบบมันยากมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบต้องผ่านเพลงนี้ต้องผ่าน
จับจับจับกีตาร์ปุ๊บเฮ้ยเราเล่น Rock bottom ให้ดูหน่อยดิ
แต่เออแต่ต้าต้ามันอย่างนี้เลยนะมันต้องมาเลยต้องได้
ทุกคนต้องเล่นเป็นเล่น Hotel California ฟังดูให้ดูหน่อยดิอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ
จริง เอออ่าใช่ Smoke on the Water อะไรเงี้ยมันจะเป็น riff ที่แบบ
เออ เล่นเป็นคือมึงเก่ง
เขาเรียกว่าเพลงครูครับสมัยก่อน
อ่า
แบบแบบบรรพบุรุษตกทอดมาบังคับให้เราเล่นเลยอย่างเงี้ย
อ่ะก่อนจะเข้าไปถึงเรื่อง riff เข้าไปถึงเรื่องของ
อืม
ยู เอฟ โอ ก่อนดีกว่า ยูเอฟ
อ่ะ
โอ คือใครอะไรยังไง
ยู เอฟ โอ เนี่ยครับมันเป็นวงเขาเป็นวงร็อกจากอังกฤษ
อ่ะ
แต่เพลงนี้มือกีตาร์ของวงนี้เขาเป็นคนเยอรมัน
อืม
อ่าเขาคือไมเคิลเชงเกอร์นั่นเองครับ
ครับผม
ไมเคิลเชงเกอร์นี่เป็นใครบางคนอาจจะไม่รู้ไง
ครับ
ถ้าสมมติเราเห็นมือกีตาร์สักคนหนึ่งถือ Flying V อยู่เนี่ยจั่วไปเลยว่าเนี่ยไมเคิลเชงเกอร์แน่ๆเพราะเขาเป็นคนที่แบบใช้
อ่า
Flying V อย่างเดียวจริงๆตลอด
ใช่ใช่
เลยเพลงนี้ riff จะเป็น อยู่ใน E minor blue
อืม
อืม feel ดีเลยอ่ะ
ครับคือคือเพลงนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจ
ใช่
มันเป็นยังไงพี่
คือจริงๆนะครับ ยู เอฟ โอ เนี่ยไม่ได้มีไมเคิลแชงเกอร์เป็นมือกีตาร์คนแรก
อ่า
คือเขามีมือกีตาร์ของเขาอยู่แล้วอยู่หนึ่งคน
ครับ
แล้วมันจะมีช่วงที่ ยู เอฟ โอ เขาไปทัวร์ไปทัวร์เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับมือกีตาร์เขาไปเที่ยวอ่ะหายไปเลย
อืม คือหายไป
หายไปเลย
เออ
แล้ว ก็ไปเจอตอนนั้นนะไมเคิลแชงเกอร์เขาอยู่วงสกอร์เปียนนะรู้จักเออสกอร์เปียนวงร็อกเยอรมันนี่แหละ
อ่า ครับ
เขาก็เลยไปยืมตัวมาแทน
อืม
แบบว่าคุยกันมีงี้งี้นะโครงเพลงแบบนี้แล้วเขาแจมกันในรายการทีวีปีเจ็ดสาม
น่า
อ่า ก็คือเพลง Rock Bottom นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเป็น Rock Bottom เวอร์ชันอันนี้เรามา search ดูใน YouTube ได้เวอร์ชันเนี้ยเนื้อยังเป็นเนื้อเก่าอยู่เลยไม่ใช่เนื้อที่เรารู้จักนะ
เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันแรกสุด
อ่าเวอร์ชันที่เป็น demo เลยมั้งแล้วก็เขาก็นัดท่อนกันแล้วก็เออเนี่ยโซโล่นะ
เออ
improvise ไปสุดท้ายผ่านไปปีนั้นเจ็ดสามเพื่อปีเจ็ดสี่ไมเคิลแชงเกอร์ก็โดนจีบไปอยู่
อืม
ยู เอฟ โอ เลย
ยาว
ใช่แล้วก็ยาว
<laughs>
แล้วก็สร้างตำนานเยอะเลยอย่างอ่ะอย่างอัลบั้มที่เขาอยู่สองชุดเนี้ยก็ Phenomenon กับ Force It
ครับ
ไอ้ Phenomenon เนี่ยมีเพลงอย่าง Rock Bottom Doctor Doctor อะไรพวกนี้ที่แบบ
อืม
cool เลยอ่ะ
นั่นเป็นเพลงที่แบบว่า ในยุคก่อนๆเนี่ยทุกคนต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วเลยเลยละ
ใช่ ใช่แล้วเพลงแบบ High Flyer เงี้ยโหคนไทยเล่นทั้งประเทศ
ครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นมัน riff ของ Rock Bottom มันเป็น riff ที่แบบฟังแล้วมันรู้เลยแม่ง Rock Bottom อ่ะ
ใช่แล้วและเพลงนี้คือเขาเล่น
เออ
riff เนี้ยทั้งเพลงเลย
อ่ะ
ร้องก็เล่นท่อนเข้าท่อนร้องก็เล่น riff นี้แล้ว
ผมอยากจะรู้แล้วพี่ว่ามันมี detail ยังไงเกี่ยวกับ riff นี้พี่
อ่าได้ครับก็เพลงนี้มันเปิดมาจากมาด้วยสายเปิดนะ
อ่ะ
E เห็นปะ เนี่ยประโยคแรกแล้วเป็นเป็นถามเหมือนเป็นถามตอบไปนะประโยคแรกคือเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีประโยคตอบกลับมา อ่าตอบ
แสดงแสดงว่าเราฝึกเนี่ยเราต้องฝึกสองอัน
ใช่มันเป็น riff ถามตอบเลยครับมันเป็นการถามตอบในตัวเองเลย
อ่า
เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากดีดเยอะๆแล้วก็ hammer on pull off ครับเพลงนี้
เอาเอาอันแรกก่อน
อ่า
อันแรกเล่นยังไงพี่แบ๊กเล่นช้าๆที่สุดเลย
อันแรกเราอันแรกเราเปิดนะครับมาด้วยสายเปิดก่อน เนี่ยมันเข้ายกแล้ว
อ่า
อืม
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อ่าอย่างนี้
อ่า
อ่าจุดหลักของมันอ่ะมันคือตัวนี้แหละ ตัวที่สำคัญคือตัว hammer on pull off นี้
อ่า
อ่ามันจะมีแบบ เนียงแบบบลูๆหน่อย
คือไอ้ไอ้ไอ้แตดแตด
อ่ามันจะมีลูกสั้นลูกยาว
คือคือผมต้องบอกนะไอ้ตรงแตดเนี่ยนะ
อืม
แตดต้องเน้นแตดแตดเลยนะ
เนี่ยอะไรนะ
เน้นแตด
เพเพลงใช่ไหม
อ่ะแตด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 เน้นตรงแตดเลยนะ
อ๋อ อ่า
เห็นไหม
ง่ายครับ โอเคอ่า
ต่อไปลูกที่สอง
ต่อไปก็เป็นลูกที่เขาตอบนะครับก็ ตัวเนี้ยมันจะ ตัวนี้มันจะมีความน่าสนใจก็คือมันเป็นการเกี่ยวแบบเศษหนึ่งส่วนสี่เสียงอะครับ
อ่ะคือแตดแตดแล้วเกี่ยวลงหน่อยนึง อ่ะเกี่ยวลงหน่อยนึง
อืม ไม่ถึงครึ่งเสียงนะมันเป็น
ครับ อ่ะ
อ่าประมาณนั้น
เอออ่ะเล่นแบบรวมกันแบบช้าๆ อ่าเท่านี้
เท่านี้
มีแค่นี้นี่คือ riff เขาครับ riff เขามีเท่านี้จุดเด่นของมันคืออะไรจุดเด่นของมันเนี่ยผมมองว่ามันเป็น
ใช่ครับ
riff ที่เล่นง่ายแต่ว่ามีความแบบมีความน่าจดจำเออลูก
ใช่มันเป็นลูกจำ จำมากเป็นลูกที่จำมากครับ
แล้วมันเป็นท่อนถามตอบที่มันดูแบบเออว่ะมัน
มันมันเป็นเหมือนกับวิธีการเล่น pedal note อะครับ pedal note ก็คือการเล่นสายเล่นโน้ตหนึ่งกระโดดไปโน้ตหนึ่งกลับมาโน้ตหนึ่งกระโดดอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่ามันเป็นการเล่นบนการเล่นแบบบน riff อย่างเงี้ย
อืม
บางคนเขาอาจจะเอาไปเล่นบนลูกโซโล่อย่างเงี้ยตื้อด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 ื้อแต่เนี้ยมันเป็น riff
คือผมมองนะ
น่าสนใจ
พี่แบ็คเล่นเมื่อกี้มันจะเหมือนเพลงพวกเพลงเมทัล สมัยใหม่อะที่มันจะเล่นในการแบบตุ้มตัดตุ้มตัดตุ้ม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 
อืมอืม อ่าประมาณนั้นสัดส่วน
เล่นสายเปล่าใช่มันจะเป็นอารมณ์อย่างนี้
เขาอาจจะเล่นสัดส่วนที่พลิกพลิกแพงมากขึ้นในยุคใหม่ไงอันนี้มันเป็นแบบคิดดูมันปีเจ็ดสี่อะ
เออ นั่นน่ะดี
สองพันห้าร้อย
ห้าสิบปีที่แล้วอ่ะ
สิบสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอะ
ห้าสิบปีที่แล้ว
สมัย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
เรายังครับเรายังไม่เกิดอะ
เออใช่
พ่อแม่เรายังไม่เจอกันเลยครับ
เออนั่นแหละก็คือแล้วก็สำคัญอยู่อยู่สำคัญที่สุดอยู่ที่ตรงแตด
ใช่
ไอ้ตรงแตดเนี่ยคือต้องเน้นตรงแตดเลย
มันเป็นตัวตัวเน้นครับมันเป็นสั้นยาว
ครับ เออมันเป็นแบบจุดที่มันแบบรู้สึกว่ามันเป็นแบบแตดแตดเออมันเป็นจังหวะของเพลงที่มันเป็นการเน้น
ใช่ครับ
ไปฝึกเถอะผมว่านะไอ้ riff เนี้ยนะมันสามารถที่จะต่อยอดไปไปในการคิดงานหรือการเล่นแบบอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยครับก็
ใช่ครับ
ลองไปฝึกกันดูเดี๋ยวรอบ
ฝึกเป็นไอเดียครับ
เออรอบหน้าเดี๋ยวมาลองดูพวกโซโล่โซโล่กันบ้าง
รอบหน้าเดี๋ยวเรามาเจาะโซโล่กันดูครับ
ถ้ามีใครขอมาเดี๋ยวเราให้แบ็คเล่นให้ดูนะจ๊ะสำหรับผมกับพี่แบ็คนี่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าผมขอไปเล่นตุดแต๊ดตุดแต๊ดกันก่อนนะครับผมตอนนี้ก็กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.
Seventeen and nature's queen. You know what I mean. Twenty-one alone, one you can't.